ครับ ฉีดใบไม้ยังเงาเลยครับ งั้นไปฉีดรถกันดีกว่าครับ โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Racer R6 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ หรือจะขายของก่อนดี มา วันนี้เรามาขายของกันนะครับผม และในนาทีทองครั้งนี้นะครับ ผมจะบอกให้ท่านผู้ชมรู้ไว้นะครับ ว่าสเปรย์นี้ ดีมากเกินราคาครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งถือสเปรย์ครับ ถ้าไม่ถือคุณฉีดไม่ได้นะครับ ครับ วิธีที่สองคุณต้องมีผ้านะครับ ถ้าไม่มีผ้า คุณก็เช็ดน้ำตาไม่ได้นะครับ ครับ เราจะมาฉีดกันแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่า ผมฉีดไปแล้วนะครับ <laughs> รอบหนึ่งครับ แล้ววันนี้ผมจะมาซ้ำให้มันเงากว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเงามากๆเลยนะครับ ฉีดเฟรม อันนี้ผมฉีดเฟรมแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ฉีดเฟรมเงามาก มาก ต้องใส่คอควายด้วยนะครับผม โอเค คือไม่จำเป็นจะต้องฉีดสีด้านอย่างเดียว คือฉีดสีที่เป็นเงาสี fairing เดิมอะไรเดิมได้หมดเลยนะครับ Pharmacy Wax นะครับผมแม่ขายของตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ไม่ได้ขายของอะไรหรอกครับ จริงๆอ่ะ จริงๆ ไม่ได้ขายของอะไรเลย เนี่ยก็ของเขาดีเนาะก็แนะนำจริงไม่ได้ขายของเลย
อืม
ครับอ่ะเราขายของกันแล้วเรามารีวิวสติกเกอร์กันดีกว่านะครับผมผมจะวางไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะ โอเวันนี้เราจะมารีวิวสติกเกอร์นะครับผมเป็นสติกเกอร์จากทางร้าน TT Big Bike Design นะครับ แล้ววันนี้เราติดสติกเกอร์ที่มีชื่อว่านะครับหนุมาน TT นะครับเป็น เขาเรียกว่า
คอลเลกชันใหม่
คอลเลกชันใหม่นะครับผมคอลเลกชันใหม่ของปี 2000 คือพี่ต้นเขาเปิดตัว ตอน เขาเรียกว่าอะไรนะเกือบจะสิ้นปีอ่ะ จะเป็นลายแรกคือลายของ 650 แล้วก็ปีนี้มีหลายลายมากมี ADV 350 มี 650R ที่เป็น CBR เนาะแล้วก็มี หลายรุ่นนะครับที่กำลังจะทำมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คอนเซปต์มันคือหนุมานนะครับเป็นการเขาเรียกว่าแสดงความเป็นไทยเนาะให้ต่างชาติเรารู้จัก แล้วคือสติกเกอร์เนี่ย นะครับ จะเป็นงานที่เป็น 3M นะครับลอกแล้วก็จะไม่มีคราบสติกเกอร์ติดแล้วจะไม่มีคราบกาวเขาเรียกคราบกาวนะ คราบสติกเกอร์คราบกาวนะโอเค เต็มคันนะครับเกือบจะเต็มเลยก็ว่าได้ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่บริเวณรอบตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงข้างๆแล้วก็ข้างหลัง นะครับผม โอเค นะครับ เราก็จะพาทุกคนไปดูนะครับ ดูรอบๆนะครับว่าการติดสติกเกอร์เนี่ยงานมันเป็นยังไง นะครับไปเราไปชมกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับ จะมีชุดหน้าก็จะมีตรงโซนนี้นะครับสองข้างซ้ายขวา นะครับซ้ายขวา นี่เลยนะครับจะเป็น Honda แล้วก็จะข้างๆจะเป็นคำว่า CBR 650F นะครับผม ก็จะติดบริเวณนี้นะครับ ก็นะครับถ้ามันไม่เงานะครับมันไม่เงา โอเคมันไม่เงามันไม่เงาอ่ะโอ้มันไม่เงาเท่าไหร่เลยอ่ะจริงๆมันไม่เงาอ่ะ ผมทนไม่ได้อ่ะผมทนเห็นสิ่งนี้ไม่ได้เนี่ยเฟรมยังไม่เงาเลยแบบ ผมรับไม่ได้ฮะโอเคมาต่อ <laughs> นะครับก็จะติด ตรงถังนะครับตรงถังบริเวณ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเฟรมข้างๆเนาะเฟรมข้างๆ ตรงนี้ก็จะมีเว้าช่องมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เว้าช่องมาพร้อมเลยพร้อมติดตั้ง นะครับถามว่าติดตั้งเองได้ไหมติดตั้งเองได้ครับถ้ามีอุปกรณ์เช่น น้ำยานะครับน้ำยาล้างจานผสมน้ำอ่อนๆแล้วก็มี เขาเรียกว่าไดร์เป่าผมหรือทางที่ดีเป็นไดร์ร้อนดีกว่านะครับถ้าไม่ใช่ไดร์ร้อน มันติดยากนะครับแล้วก็ คือสติกเกอร์มันหนาในระดับหนึ่งเลยแหละ มันก็เลยต้องใช้ความร้อนที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ เขาเรียกตัวรีดเนาะรีดอากาศที่มันอยู่ข้างในนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ในการรีดเอาน้ำออก รีดออกนะครับ ไม่งั้นมัน ไม่สามารถที่จะติดได้นะครับ โอเค มาเรามาชมรอบๆคันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ ถ่าย ไม่รู้จะถ่ายดีหรือเปล่านะ เริ่มงานวันแรกใช่ป่ะตากล้อง
อืม
หรือเปล่าวะ โอเค นะครับ ชุดสติกเกอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ นะครับสำหรับใครที่สนใจ CBR 650F หรือ R หรือ ADV 350 หรือรุ่นไหนที่ต้องการ ลายนี้นะครับ Yamaha R6 ก็มี นะครับ Yamaha R6 นี่เป็น ลายใหม่เหมือนกันเป็นตัวนี้นะครับ แต่เป็นรูปแบบของ Yamaha R6 เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับ ครับ <laughs> โอเค คันนี้ รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับ คันนี้จะมี นี่การเบรกนะครับการเบรก แล้วก็จะมี การสะบัด RCB นะครับ การสะบัด RCB แล้วก็อันนี้จะเป็นกันแข็งของ T Racing นะครับ เป็นกันแข็งด้านล่างเป็นพลาสติกทำ หุ้มคาร์บอน นะครับ เป็นสติกเกอร์ น่าจะสติกเกอร์คาร์บอนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นท่อนะครับ ท่อแต่ง แล้วก็ข้างในจะเป็นโช้คนะครับ เป็นโช้คของ Nitro Racing นะครับ Nitro Racing เนาะ นี่เห็นไหม Nitro Racing แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อุดเฟรมของปิรันย่า เนาะเฟรมปิรันย่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตาแมว เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย ไฟเลี้ยวตาแมว แล้วก็ จะมี บางคนนะครับ บางคนเป็นงานฟิล์มลอยน้ำ นะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรไปขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า ไม่ได้ถามเจ้าของว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว แล้วก็มีอุดกระจกข้างหน้า แล้วก็ชิลแต่งสีดำ นะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับการรีวิววันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ เรามาพาไปชมสติกเกอร์ แล้วก็พา รีวิวของแต่งเล็กน้อยนะครับลืมปลอกแฮนด์อีก อันนี้ก็ปลอกแฮนด์เดโทน่า อันไหนเห็นอันไหนก็รีวิวอันนั้นแหละ นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ต้องการ ความเงาเพิ่มความเงาให้กับรถนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ เป็น Pharmacy Wax นะครับ เป็นสเปรย์เคลือบเงากันน้ำกันฝุ่นและแสง UV นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของพี่โอเล่321 Let's Go นะครับ พี่โอเล่ นำมาให้ผมทดลองใช้นะครับ ก็ส่วนตัว ชอบมากเลยกลิ่นมันหอม นะครับกลิ่นมันหอมเหมือนเราล้างพวกแชมพูล้างรถมาใหม่ๆ แล้วก็เวลาเราฉีดรถเนี่ยมันก็ทำให้รถเราหอมด้วยนะครับ พวก แฟริ่งนะครับ แฟริ่งข้างๆ แฟริ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นด้านๆเนาะแฟริ่งด้านๆมันสามารถที่จะฉีดได้หมดเลยนะครับสำหรับ ตัวสเปรย์ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับ ฉีดกัน ฉีด มันก็สเปรย์ เราฉีดแล้วนะครับเราก็ฉีดไล่ๆห่างๆกันประมาณ 5-10 เซนนะครับผม มันก็จะเงาฉีดได้หมดเลยครับเฟรมพวก ที่มันเป็นสีด้านสีเงาบนถังได้หมดเลยนะครับนี่บนถัง บนถังได้หมดเลยนะครับ พอดีว่าต้นคลิปขายของเยอะเกินมาขายของท้ายคลิปก็ได้นะครับ โอเคก็ มีประมาณนี้นะครับจริงๆผมฉีดได้ ทั้งหมดทุกทั้งคันแล้วแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแว็กไว้ด้วยนะครับผมเป็น ไม่ใช่แว็กที่เขาเรียกสเปรย์เคลือบเงาก็จะมีวิธีใช้อยู่ด้านหลังนะครับที่ใช้แล้วก็ขนาดมัน ปริมาณ 500 มิลลิลิตรนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that thing? Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, 45 scope attached, like whoa.